ฟังเสียงอัดเสียงธรรมแล้วเข้าไปปรับปรุงแก้ไขตนเอง มันไม่คิดคิดไม่ดีในทางใดให้แก้ไขทันที แต่วาจาการพูดมีการกระทบกระเทือนกันได้ถ้าพูดไม่ถูกทางขัดหูคนอื่นแล้วก็ย่อมเป็นการกระทบกระเทือนการกระทำกระทบกระเทือนคนอื่นก็เป็นทุกข์ด้วยกันดีไม่ดีเกิดฟืนเกิดไฟเผาไหม้กันได้จึงต้องได้รับการอบรมทางจิตใจเป็นสำคัญ ก่อนจะพูดอะไรออกไปให้พินิจพิจารณาเสียก่อน อย่าพูดพร่ำพิมพร่ำพิมไปตามใจที่ชอบซึ่งเป็นนิสัยของใจมาดั้งเดิมอย่างนั้นไม่ดีไปที่ไหนมักแต่แล้วความกระทบกระเทือนเสมอ